วันนี้ณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายสิทธิชัย สวัสดิแสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดน ชุดคุ้มครองตำบลโต๊ะเด็ง อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส จำนวนสี่นาย ประกอบด้วย นายหมู่ตรี มะสุกรีหามะ สมาชิกเอกอับดุลเลาะสามะ สมาชิกเอกอาดือนนท์หามะ สมาชิกเอกมนาสรีอาแว ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบยี่ห้อ ก่อเหตุขว้างระเบิดใส่ฐานปฏิบัติการบริเวณหมู่หนึ่ง ตำบลโต๊ะเด็ง อำเภอสุไหงปาดี เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การได้รับแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น